สวัสดีครับนักเรียนนะครับ วันนี้เราจะมาทำงานที่ 2.2 เนาะ ก็จะเป็นการสร้างส่วนต่อประสานกราฟิกกับผู้ใช้เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้วันนี้เราจะ มาเขียนโปรแกรมหาพื้นที่สามเหลี่ยมนะครับ ด้วย Macromedia Flash นะครับ นี่ทำแบบนี้เลย อันนี้ก็หน้าตามันเป็นแบบนี้เนาะโปรแกรมหาพื้นที่สามเหลี่ยมนะครับ เราก็จะต้องวาดรูปสามเหลี่ยม แล้วก็กำหนด รูปภาพ เพื่อที่จะให้ผู้ใช้เนี่ยเข้าใจว่าการหาพื้นที่สามเหลี่ยมต้องการค่าอะไรบ้างต้องการฐานกับสูงใช่ไหม ฐานก็คือ b สูงก็คือ h เนี่ยเราจะต้องใส่ตัวแปรตรงนี้เข้าไป นะครับแล้วก็มีการคำนวณตามสูตรตรงนี้นะพื้นที่สามเหลี่ยมเท่ากับ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็น สูตรที่เราจะต้องเขียนในคอมพิวเตอร์ก็คือ area เท่ากับ b คูณ h ส่วน2ใช่ไหมลูก โดยการกดปุ่มคำนวณนะครับ แล้วก็ค่ามันก็จะออกมาอยู่ตรงนี้นะครับ พื้นที่สามเหลี่ยมเท่ากับเท่าไหร่ก็เป็นตัวเลขออกมาอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยเนาะ ก่อนอื่นเรามาเข้า โปรแกรม Flash ก่อนนะครับ โปรแกรม Flash อยู่ตรงนี้นะครับ โอ้ นะครับเดี๋ยวครูกดหน้าจออันนี้แป๊บหนึ่ง ตัวนี้นะครับโปรแกรม Flash นะฮะ เราก็เข้าไปเลยนะครับดับเบิลคลิกเข้าไป Macromedia Flash 8 นะครับ แล้วเราก็มาเลือกตรง Flash Document ตรงนี้นะครับ เราก็จะได้พื้นที่มาประมาณนี้นะครับ เราสามารถเปลี่ยนไซส์เปลี่ยนอะไรตรงนี้ได้ แต่ครูยังไม่สอนให้เปลี่ยนเนาะเราตามนี้ก่อนนะครับ เพื่อที่ฝึกเขียนโปรแกรมเฉยๆฝึกการ coding นะฮะ ทีนี้เราก็จะใส่อันแรกนะครับ เราจะใส่เป็น ตัว static text นะครับ เขียนว่าโปรแกรมหาพื้นที่ สามเหลี่ยมวิธีเราก็ไปเลือกที่ text ตรงนี้นะครับ text tool ตรงนี้นะครับ เราคลิกไปเลยนะครับ แล้วเราก็มาเปลี่ยนฟอนต์ตรงนี้นะครับ สังเกตว่าตรงนี้มันยังเป็น input text ให้เราเปลี่ยนเป็น static text ก่อนนะครับ ข้างล่างตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเป็น static text แล้วก็เปลี่ยน ฟอนต์นะครับที่ เป็นภาษาไทยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก DSN JS อะไรพวกนี้นะครับ เนี่ยฮะ JS หรือว่าเป็น TH อย่างเงี้ยนะครับ เราก็เลือกนะครับ เลือกอันไหนก็ได้เดี๋ยวกูจะเลือกเป็น DSN พัดพงแล้วกันนะครับโอเค แล้วก็ฟอนต์สัก 40 ก็ได้นะครับ เราสามารถจับ scroll รูดขึ้นรูดลงได้ หรือจะใส่ตัวเลขพิมพ์เอาก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่สีนะครับที่เราต้องการนะฮะ อันนี้เป็นตัวหนานะครับ จัดกลางตัวนี้นะครับ นี่เราเซตค่าประมาณนี้นะครับ static text นะครับ แล้วก็ DSN คือเป็นฟอนต์ไทยขนาดสี เป็นตัวหนาจัดกลางประมาณนี้นะครับ โอเค แล้วเราก็มาคลิกตรงที่เราจะ เขียนนะครับ เขียนว่าตรงนี้คือโปรแกรมอะไรนะครับ เราก็ตั้งชื่อเป็น โปรแกรม หาพื้นที่ หาพื้นที่สามเหลี่ยมนะครับ ประมาณนี้นะครับ โปรแกรมหาพื้นที่สามเหลี่ยม แล้วเราก็วาดรูปสามเหลี่ยมโดยใช้ rectangle tool ก็ได้ครับ มันจะเป็นสี่เหลี่ยมมาก่อนนะครับ แล้วก็ไปคลิกตรงนี้นะครับ เสร็จปั๊บเราก็ไปกำหนดค่า เส้น ขอบนอกนะครับ แล้วก็พื้นผิวนะครับ สีพื้นผิว แล้วก็ไปกำหนดตรงนี้ได้นะครับ สมมติเราสีดำ พื้นผิว เป็นสีเหลืองนะครับ ขนาดสัก3นะครับ เราตั้งค่าไว้นะฮะ ประมาณนี้นะครับ เลือกเส้นขอบเป็นสีดำ เลือกพื้นผิวเป็นสีเหลือง แล้วก็ ขนาดนะครับเป็น3นะครับ ประมาณนี้ แล้วเราก็มาลากเลยนะครับ ลากเป็น สี่เหลี่ยมนะครับ มันจะเป็นสี่เหลี่ยมก่อน เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนค่าให้เขาเป็นสามเหลี่ยมนะครับ ประมาณนี้ เสร็จปั๊บเราจะทำให้กลายเป็น สามเหลี่ยมนะครับ โดยใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับ เครื่องมือ selection tool นะครับ เราคลิกเข้าไปครับ แล้วเราก็จับตรงมุมตรงนี้ แล้วก็ลากจากมุมนั้นมาหามุมนี้นะครับ มันก็จะกลายเป็น สามเหลี่ยมนะครับ แล้วเราก็มากำหนดค่านะครับ โดยการคลิกฟอนต์ เซตฟอนต์สักเล็กๆก็ได้นะครับ สัก 30ตรงนี้จะเป็นฐานนะครับ เราก็ใส่เป็น B เข้าไปนะครับ เป็น B ถ้าเป็นสีเหลืองเราก็ไปเปลี่ยนนะฮะ เป็น B นะครับ เราสามารถจับย้ายโดยการคลิกที่ขอบของ ตัวหนังสือนะครับ แล้วก็ลากมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น h ใช่ไหมครับ คือความสูง h แล้วก็ ตรงนี้ก็คือ area ใช่ไหมเราพิมพ์ไว้ข้างนอกก่อนก็ได้ครับ A R E A area แล้วเราก็ลากเข้าไปนะครับ นี่นะฮะ ถ้าใหญ่ไปเราก็ไปย่อฟอนต์ได้นะครับประมาณนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นมุมฉากใช่ไหมครับ เราก็วาดไปก็ได้นะครับ วาดสี่เหลี่ยมเข้าไปนะฮะ เอาเส้นหนึ่งก็ได้ครับ แล้วก็วาดให้มันเป็นบอกว่าเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะนี่สัญลักษณ์สามเหลี่ยมมุมฉาก เราก็กำหนดสีให้เหมือนเดิมก่อนนะฮะ อันนี้คือวาดรูปเสร็จแล้วนะครับ เห็นไหมครับถ้ามันไม่สวยก็ใส่เป็น3ก็ได้ครับเหมือนจะไม่สวย ขนาดจะได้เท่ากับที่เราเคยวาดนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราก็ใส่สูตรเข้าไปนะครับ ตรงสูตรเราจะมีกรอบใช่ไหมครับเราก็ทำกรอบสมมติทำกรอบเป็นสีฟ้าอย่างเงี้ย แล้วก็พิมพ์เข้าไปนะครับเป็นสูตรเป็นอะไรนะครับ เราก็พิมพ์ข้างนอกก่อนก็ได้ครับ พื้นที่ใส่ตัวหนังสือสีเข้มๆหน่อยนะครับ พื้นที่เอากับพอทอก็ได้ครับโดยย่อ พื้นที่สามเหลี่ยม เท่ากับ อะไรครับ ฐานคูณสูงใช่ไหม1/2เราเดี๋ยวเรามาใส่2ข้างล่างเอา2คูณคูณเราใช้ตัว x ก็ได้ครับ คูณฐาน คูณด้วยสูง อย่างนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเขาใหญ่ไปเราก็ทำให้มันเล็กๆเหลือสัก25ทำครอบก่อนนะครับ แล้วก็แก้เป็น25ตึ๊บตัวหนังสือก็จะเล็กลง แล้วก็ลากเข้าไปนะครับนี่นะ อย่างนี้นะครับทีนี้1/2เราก็พิมพ์เลข2ไปก่อนครับ อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ใส่ขีดนะใส่ขีดโดยใช้เส้นตรงนี้ก็ได้นะครับ ขีดแล้วก็ลากเข้าไป นี่อย่างนี้นะครับก็กลายเป็น1/2แล้วทีนี้สูตรทางคอมพิวเตอร์นะครับเราก็ใส่เข้าไป นะครับจะได้เพิ่มความรู้เราจะใช้เป็น พิมพ์เล็กหมดเลยนะครับตัวแปรนะครับ area เท่ากับ ฐานเราไปเป็น b ใช่ไหมครับ คูณใช้ดอกจัน คูณสูงคือ h แล้วก็หารคือใช้เครื่องหมายทับนะครับ slash แล้วก็2อย่างนี้นะครับอันนี้คือสูตรทางคอมพิวเตอร์ นะครับสูตรทางคอมพิวเตอร์นี่นะครับทีนี้เราก็มาทำปุ่มนะทำปุ่มเราก็สร้างปุ่มก่อนนะครับ เหมือนเดิมเราเลือกสีเลือก อะไรให้เรียบร้อยนะครับ เลือกสีเลือกเส้นแล้วก็ทำเป็นปุ่มคำนวณนะฮะ ตรงนี้เป็นปุ่มคำนวณจะใหญ่จะเล็กก็แล้วแต่เรานะครับ ย้ายได้นะฮะ ไว้ตรงนี้แหละ โอ้ เราสามารถเปลี่ยนขนาดได้โดยการกดตรงนี้นะครับ Free Transform Tool นะฮะ ตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะปรับขนาดนะครับ Free Transform Tool แล้วก็จะได้เป็น 8 ทิศมาแล้วก็สามารถเปลี่ยนขนาดของปุ่มได้นะครับ เราไล่ประมาณตรงนี้นะฮะ แล้วก็พิมพ์ตัวหนังสือเข้าไป คำนวณ เปลี่ยนสีก่อนนะครับ แล้วเราก็ลากเข้าไปนะครับ ถ้าเราจะทำเป็นปุ่มเราก็ครอปเป็นปุ่มก่อนนะฮะ อันนี้พาทำปุ่มก่อน ครอปก็ระวังไปโดนข้างบนนะครับ ให้เลือกเฉพาะ ส่วนที่เราจะทำปุ่มนะครับ ก็คือทั้งเส้นสีดำสีเขียวแล้วก็ตัวหนังสือตัวนี้ แล้วเราก็ modify นะครับ ไปที่เมนู modify แล้วก็ convert to symbol ตรงนี้นะครับ modify convert to symbol นะฮะ แล้วก็ เลือกเป็น button นะครับ เราก็ตั้งชื่อเป็น b1 ก็ได้นะครับ จริงๆไม่ต้องตั้งก็ได้แต่เราก็ตั้งไว้นะครับ b1 button เมื่อเราโอเคเสร็จปั๊บจะสังเกตว่าตรง library จะมี b1 ขึ้นมาชนิดจะเป็น button นะโอเค ในลำดับต่อไปเราก็จะต้องถามผู้ใช้ในส่วน input นะครับ ส่วน input เราก็จะถามว่าฐานหรือ b เนี่ยเท่าไหร่นะครับ เราก็ใส่เข้าไปนะครับ ฐาน วงเล็บ b นะครับ เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับนี่อย่างนี้ก็ได้นะครับ เราเปลี่ยนฟอนต์เป็นสีอะไรดีตรงนี้ สีแดงก็ได้เพื่อที่จะให้เขามองเห็น แล้วก็อีกตัวหนึ่งสูง สูงเป็น h เนาะ h นี่เท่ากับ ทีนี้ผู้ใช้เขาก็จะรู้ว่าเขาต้อง ใส่ค่าเข้าไปตรงนี้ เราก็ต้องทำช่องรับค่านะครับทำช่องรับค่าเราก็ไปที่ตัว text นะครับ แล้วก็เลือกเป็น input text อยู่ตรงนี้นะฮะ input text นะครับ ฟอนต์เดิมนี่แหละนะครับ แล้วก็ สีเอาเป็นสีดำก็ได้นะครับ แล้วเราก็ลากตรงนี้นะฮะ ลากเพื่อที่จะให้เขาใส่ค่าเข้าไปนะครับ พอลากก็ปุ๊บนะครับ นี่คุณสมบัติตรงนี้เราก็ติ๊กตรงนี้นะครับ show border around text นะครับ ก็คือจะทำให้ตรงที่เรารับค่าเนี่ยมีกรอบสี่เหลี่ยมเกิดขึ้น นะครับ แล้วก็ใส่ตัวแปรเข้าไปนะครับ ตัวแปรนี้ตัวแปร b นะครับ
ไปหาหมอพี่
กด auto curl ออกนะครับ แล้วก็อีกอันนึงเราก็ คลิกแล้วลากไปเหมือนเดิมนะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นตัวแปร h นะครับ ถ้ามี auto curl ก็เอา auto curl ออกด้วยนะครับ ตรงนี้นี่ โอเคนะครับ ได้ 2 ค่าแล้วใช่ไหมครับ b กับ h ทีนี้เรามาทำส่วนของการคำนวณ แล้วก็คลิกขวาตรงนี้นะครับ เลือก action นะครับ ทีนี้ action ก็เมื่อมีการกดปุ่มใช่ไหมครับ on วงเล็บนะครับ release นะครับ กดแท็บนะครับ แล้วก็ ปีกกาเปิดนะครับ แล้วปิดไว้เลยนะครับ พิมพ์เลยก็ได้ area area เท่ากับ b คูณ h ส่วน 2 ใช่ไหมครับวง semicolon แล้วก็ปิดประโยคอย่างนี้นะครับ นี่แค่นี้เองนะครับ b คูณ h ส่วน 2 อันนี้ก็จะเป็นชื่อของตัวแปร b กับ h หาร 2 นะครับเสร็จแล้วเราลืมทำส่วนอะไรครับ เราลืมทำส่วนแสดงผลใช่ไหมครับเราทำตรงนี้ก็ได้ เราก็เขียนไปว่า พื้นที่เท่ากับเอาสีน้ำเงินก็ได้ พื้นที่ สามเหลี่ยม เท่ากับเราทำไปตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ ทำเป็นช่อง Dynamic Text นะครับ เพื่อที่จะเอาตัวแปร area มาไว้ตรงนี้นะครับ แสดงค่าตรงนี้ นะครับ เราก็ใส่ ตรง variable ว่า area พิมพ์เล็กนะครับ area นี่นะครับ ตรงนี้นะฮะ เป็น dynamic text นะครับ คือตรงแสดงค่าออกมา เป็น area นะครับ ทีนี้ ลองทดสอบโปรแกรมดูนะครับตรง area เนี่ยเราไม่ต้องติ๊กสี่เหลี่ยมก็ได้นะครับ เพื่อที่จะให้เขา แสดงค่าออกมาตรงนี้เลยนะครับ ทีนี้เราลองทดสอบโปรแกรมดูนะครับ ไปที่ Control Test Movie นะครับ ลองใส่ค่าเข้าไปอย่างเช่นใส่ 4 ใส่ 3 เข้าไป ลองคำนวณในใจก่อนได้เท่าไหร่ครับ 4 3 12 12 หาร 2 ก็เป็น 6 ใช่ไหม นี่จะตอบเป็น 6 เห็นไหมครับ ถ้าเราอยากใส่คำพูดเข้าไปด้วยเราก็สามารถเพิ่มไปที่ปุ่มคำนวณนะครับ อย่างเช่น เราจะใส่คำว่าตารางหน่วยเราใส่หน่วยเข้าไปด้วยนะครับ บวกกับคำพูดที่ว่าเคาะวรรคหนึ่งเคาะเนาะ ตารางหน่วยตอ รอจุดนอจุด ตารางหน่วยอย่างนี้นะครับ สั้นๆ มันจะได้ไม่ใช้พื้นที่เยอะนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับเราลองทดสอบอีกรอบนะฮะ Control แล้ว Test Movie ใส่ 6 เข้าไป ใส่ 2 เข้าไปคำตอบต้องเป็น6 6ตรน ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมเวลาส่งนะครับ ให้ใส่ชื่อผู้จัดทำไปด้วยนะครับ เราก็พิมพ์เป็น static text นะครับ ผู้จัดทำ ผู้จัดทำนะครับ ผู้จัดทำ ใส่เข้าไปนะครับ ถ้า2คนก็ใส่2คน ใส่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวเขาจัด ชิดซ้ายนะฮะ ใส่เข้าไปนะครับ มี2คนก็ใส่2คนนะครับ เราก็จัดพื้นที่ ดีๆนะฮะ ใส่เข้าไป ชื่อ นามสกุลชั้น เลขที่นะครับ ใส่เข้าไป เวลาครูตรวจครูจะได้ รู้ว่าใครเป็นคนทำนะครับ ตรงนี้ นะครับ โอเค วิธีการส่งก็คือให้ส่ง2ไฟล์นะครับ ส่ง2ไฟล์ก็ส่งไฟล์ที่เป็นFLA นะครับ ก็คือไปที่ไฟล์แล้วก็ save นะครับ ไฟล์แล้วก็ save แล้วก็ไปที่ไดร์ของเรานะครับ อย่างเช่นเลขประจำตัวตัวนี้ อันนี้งานที่2ใช่ไหมครับ งานที่2เราก็เป็น W2 ตามด้วยเลขที่แล้วก็ชื่อนักเรียนนะครับ นักเรียนชื่ออะไรนักเรียนก็ใส่ไปนะครับ W2 ตามด้วยเลขที่แล้วก็ชื่อนักเรียนนะครับ แล้วก็กด save นะครับ เราจะได้รู้อันนี้งานที่1ใช่ไหมอันนี้งานที่2นะครับ อยู่ในไดดีนะครับของนักเรียนก็ไดที่เซฟได้ก็อาจจะเป็นไดดีกับได F นะฮะ เซฟเข้าไป เสร็จปั๊บเราต้องทำ Public อีก1ไฟล์นะครับ เพื่อที่จะให้ครูสะดวกต่อการโหลดไปดูนะครับ ก็คือไปที่ไฟล์ แล้วก็เลือก Public Setting นะครับ Public Setting แล้วก็ติ๊กแค่ flash.swf นะครับ ติ๊กแค่ตัวนี้ ส่วนชื่อตรงนี้เขาจะมาให้อัตโนมัติ เราลองไปดูโฟลเดอร์นะครับ ว่าเขาอยู่โฟลเดอร์เราไหม เมื่ออยู่เรียบร้อยแล้วเราก็กด save นะครับ เสร็จปั๊บกด Public นะครับ กด Public ตรงนี้นะครับ แล้วก็โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้ไฟล์มา2ไฟล์ เราลองไปเช็คดูในไดร์งานของเรานะครับ ใน ไดร์ D นะครับ แล้วก็ในโฟลเดอร์ รหัสของเราก็จะมีไฟล์2ไฟล์มา ให้เรานำไฟล์2ไฟล์นี้ไปส่งงานที่ไดร์ของครู เวลาส่งงานให้เราเข้าอะไรลูก เข้าไปที่ อะไรครับ เข้าไปที่ พิมพ์ไปใน Google Site ของครูนะครับ ครูทำ shortcut ไว้นะครับ เราก็พิมพ์เอา นี่ bit.ly นะครับ ทับครูฝนคลาสนะครับ นี่ bit.ly ทับครูฝนคลาสนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วกด enter นะฮะ เสร็จปั๊บนักเรียนเป็นห้องเรียนของมไหนม.3 ใช่ไหมครับ อันนี้ของบทที่ 2 งานที่ 2 แล้วนะครับหาพื้นที่สามเหลี่ยม เราก็เข้าไปส่งงานตรงนี้นะครับ คลิกที่ลิงก์นะครับ เราก็สร้างเป็น โฟลเดอร์ของตัวเอง หรือจะวางเลยก็ได้นะครับของใครอยากทำเป็นโฟลเดอร์ของตัวเองก็ใส่เข้าไป นะครับสมมติว่านี่เป็นของครูนะครับ ใส่เลขที่แล้วก็ขีดนะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อตัวเองนะครับ อย่างนี้นะครับ กดสร้าง แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปในโฟลเดอร์ตัวเองนะครับ ของใครที่ยังไม่ได้ล็อกอินตรงนี้นะครับ ให้กดล็อกอินก่อนมันถึงจะวางได้นะครับ เสร็จปั๊บเราก็เปิดโฟลเดอร์งานของเราขึ้นมา ขยับให้เห็นช่องขาวๆแถวๆนี้นะครับ แล้วก็เลือก 2 ไฟล์นี้นะครับ ลาก นะครับ ลากมา drop drag and drop นะครับ ลากมาวางตรงนี้ มันจะขึ้นว่าวางไฟล์เพื่ออัปโหลดนะครับ เราก็รอให้เขาอัปโหลดเสร็จนะครับ นี่เขาจะมาแล้วติ๊กถูก 2 ไฟล์ตรงนี้เห็นไหม แสดงว่าอัปโหลดเรียบร้อย แค่นี้แหละ เสร็จแล้วส่งงานที่ 2ทำได้ไหมครับ ได้ไหมทำได้ไหม ได้นะเอาลองทำดูลูกลอง